Das heißt
สวัสดีค่ะ พ้อกับ Khru Ni พากินพาเลาะทางช่อง Khru Ni ค่ะ มื้อนี้มาเลาะบ้านช่างหนุ่มเนาะค่ะ มา อ่า เยี่ยมชมการประดิษฐ์ อ่า บายศรีต่างๆของเพิ่นเนาะค่ะ ก็เพิ่นมีงานหลายหลายค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้ Khru Ni ก็จะนำเสนอการประกอบบายศรีสู่ขวัญแต่งงานของเพิ่น อ่า ให้แฟนๆได้เบิ่งกันค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจงาน อ่า ของช่างหนุ่มเนาะค่ะ ติดต่อเพิ่น ศูนย์เก้าหก เจ็ดเก้าหนึ่ง สามแปดศูนย์เจ็ด ค่ะ ก็ อ่า ในคลิปนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็น อ่า บายศรีสู่ขวัญแต่งงานสองชั้นค่ะ ดูแล้วก็สวยสดงดงามค่ะ งาน อ่า ของช่างหนุ่มเนาะค่ะ บ่ผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะ อ่า สำหรับตาข่ายเนาะค่ะ เพิ่นก็เย็บเป็น เป็นวงไว้แล้วเนาะค่ะ แล้วจั่งเอามาสวมเข้าทีหลังเนาะค่ะ แล้วก็กัดด้วยเข็มหมุดก่อนที่สิ อ่า ปัก อ่า แม่บายศรีชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองกันค่ะ เดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ แฟนๆก็สิได้เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกันแหน่ค่ะ อันนี้แม่อะไรคะ
แม่แม่สิบสามครับ
แม่สิบสาม
เจ็ดครับ
แม่สิบสามเจ็ดช่อ
ครึ่ง
เจ็ดเนาะ ชั้นที่ชั้นที่หนึ่งแม่สิบ สิบสามอ่ะ
ครับ
เจ็ดช่อ
เจ็ดข้อ
ปกติเวลาเห็นคนเข้าคนก็จะใส่ฝั่งตรงข้ามเนาะ แต่ช่างหนุ่มนี่บ่ได้ใส่ฝั่งตรงข้าม
<laughs>
ไล่ไปเลยชำนาญมาก
อะไร
อันนี้แม่เก้าป่ะ
นี่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด เจ็ดเหมือนกันบ่หรือหก
ครับเจ็ดครับ
เจ็ด
งานแต่งเราจะลงด้วย เลขคี่ <laughs>
สำหรับบายศรีตนนี้เนาะค่ะ Khru Ni ก็สังเกตว่า อ่า มีความพิเศษเนาะค่ะ นอกจากสิเป็นสองชั้นแล้ว ตรง อ่า ฐานกรวยด้านล่างนี่เนาะค่ะ ก็มีการ อ่า ประดับประดานะคะ อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ก็สอบถามนะคะ ก็ว่า อ่า ช่างหนุ่มเพิ่น
กำลังเก่ง
อ่าแต่งฐานกรวยเนาะค่ะ แล้วก็ ตัว อ่า นิ้วเนาะค่ะ ตัวบายศรี ตัวมือบายศรีเนี่ยก็จะมี อ่า ช่างเจเนาะค่ะ มาร่วมแจม เพราะว่าเพิ่น อ่า เพิ่นเป็นนักเรียนค่ะ เพิ่นมาเรียนนำ อ่า ช่างหนุ่มเนาะค่ะ ก็ เพิ่นรับนักเรียนเด้อค่ะ ถ้ามีคนสนใจอยากเรียนก็ติดต่อเพิ่นตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ล่ะค่ะ ชิ้นที่เจ็ด อันนี้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองพันแปด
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 บายศรีสู่ขวัญแต่งงาน
ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจงานช่างหนุ่มเนาะค่ะ ได้ยินราคาของบายศรีต้นนี้แล้วก็อย่าฟ้าวตกใจค่ะ
อันนี้เรียกว่าสองชั้นเนาะ
เพิ่นมีให้เลือกหลายราคาค่ะ แล้วแต่ อ่า ความละเอียด อ่า ของ อ่า ชิ้นงานเนาะค่ะ สั่งได้เนาะค่ะ ราคา อ่า อ่า ย่อมเยาก็เฮ็ดเป็นชั้นเล็กชั้นน้อย ต้นเล็กต้นน้อย หรือว่าเฮ็ดเป็นขันก็ได้เนาะค่ะ ก็ก่อนสิลาจากกันไปก็ขอฝาก อ่า ช่อง Khru Ni เนาะค่ะ ให้ อ่า แฟนๆผู้ที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะค่ะ ฝากกด อ่า ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็สำหรับช่างหนุ่มเพิ่นก็มี อ่า Facebook เนาะค่ะ ติดตามเพิ่นได้ ผลงานของเพิ่นก็สิมี อ่า เผยแพร่ออกมาทาง Facebook ของบารมีเจ้าพ่อฤาคำหาญคือกันค่ะ อ่า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ